สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าขึ้นมาแต่แต่ทุ่งนา มาแต่ทุ่งนาแล้วมาเห็น หัวหน้าไลฟ์สดขายหมากโมพี่น้องเอ้ยน้องมอสเอาหมากโมมาขาย พาวจั่นไปซื้อพี่น้องเอ้ย ซอยไปซื้อซอยน้องมอสก่อน สามสี่หน่วยอะ เพิ่นไลฟ์สดขายหมากโมตอนนี้อยู่ ร้านสีเขียวแหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเมื่อยๆคิดอยากหมากโม พอดีรอคิดว่าน้องมอสขายเบิดแล้วหมากโม เขาจะเริ่มตึงน้ำแล้วแบบ น้ำห้วยเริ่มหลายแล้ว ผักบ้านนาโมงใหญ่พี่น้องเอ้ย หลายคนก็ถามว่ากองเฟืองไผที่อยู่ในดินเรา เรายังบ่รู้จักเลยว่ากองเฟืองไผ เราก็ยังสงสัยอยู่แต่ว่า บ่มีเวลาไป อั่น ไปถามบ่ได้ค่อยบ่ได้แว่นะ ไปฟ้าวมาฟ้าว กองเฟืองกองบักใหญ่ เดี๋ยวเขาก็มาอัดไปดอกก็ช่างเขาเพราะว่าเราก็บ่ได้ใจแคบปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ปั่นเฟืองใส่ก็ของเราบ่ได้มาปลูกเรือนใส่เดะ ดินที่เราซื้อไว้ก็ เขาปั่นใส่เขาก็มาอัดไปเป็นก้อนคือเก่าหั้นแหละ เอามาประมาณรถไถหนึ่งนี่แหละน้องมอส เป็นแต่เกี่ยวข้าวก็ยาวเลยน้องเอ้ย เบิดแล้วโง่มาบ่ทันเจ้า อ่า
นี่มาแล้วนี่บักข้าวเอ้ยนี่หาลูก
ฮะ หาลูก อ่า ปั่นข้าวบ่นั่นน่ะ หรือว่าได้ข้าวแห้งกันปั่นเทื่อละน้อยคือเก่าแก้เฟือง
เปียกคักเป็นหยังดอก
นากากีน่ะจัดมาให้นะบอ
เออเปียกคักปั่นปั่นตากปั่นตากหมากมันดีกว่า
รอบนี้คัก บ่ รอบนี้คักกว่ารอบก่อนอีก
รอบก่อนแม่งมีตัวแหง
อืม อ่าตัวเนาะบักโม่แหม
สำบายดีพี่น้อง
ได้จักหน่วยอันเนี้ย
เด้อนี่
บ่
ได้ห้าร้อยบาท
สิบสองหน่วยสิบสาม
เอ
คุณ
อ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีละลาย
เอาโหลดมาใส่เลยบทเสียขายมันโผล่มันโผล่ได้เด็ก
บ่
ใครเล่นเราบ่ถอยรถใหญ่เรามาจ่าย
ป้าป้าได้ป้าป้าได้บ่
เอาเมื่อบ่ได้เออเดี๋ยวหัวมาเอา
ยินบ่
มันอะไรรอได้เอ้ยเอ้ยครอบครัวนี่นะมันโผล่ดีนะ
คมอยากได้นะ
เออมันอยากได้อยากกินนะเรียรอ
ไปว่าพี่ไอ้ คนลงเมื่อแล้วก็สอบให้ใหญ่เลยไม่ยุ
คอยก็ได้น่ะ
บ่แล้วเผื่อก็จะมีกระสอบเก่า
น้าแดงเอื้อยบอกว่ามึงค่อยๆกินเลยเด้ออย่ากินหลายอย่ามาคาคอ
นี่
เอื้อยบ่ได้ว่าดอกกูว่าเอง
เอาเอาเอาหากระดำลูกไป ป้าเนี่ย
แก่มา
ที่ป้าดามยังเดียวเดี๋ยวป้าเอฟที่ป้าดามกำลังซื้อให้อยู่นี่
อุ้ยอุ้ยคอยซื้อแล้วคุณ ป้าดำหายจักหน่อยเนาะเจดำ
อื ม
สบายดีสามร้อยยี่สิบสองคน
กำลัง ปั่นเขา
มึงก็นั่งเลย
สบายดีพ่อ
ค่ะ
นั่ง
แม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ข้างหน้าร้านนี่ไม่มึง
คุณแม่สวัสดี
เจดำกำลัง
ไปนั่ง
ค่ะ
ปั่นเขาเปียกเลย
ฝากซื้อแตงโมช่วยน้องมอสด้วยนะครับฝากสนับสนุนด้วย
อันนี้สวนของน้องมอสเองบ่เนี่ย
ใครก็ได้แม่
อืม
บ่มอส ที่ที่ไปถ่ายคลิปแล้วบ่ใหญ่เลยเนาะกับมันก็
นี่นะมะนาว
เออ
เล่น
ฮะ
สดๆนี่เครือยังเคี้ยวๆอยู่เลยนี่นะ
เออ
อันนั้นไม่ซ้อนด้วยนะ แม่จะเช่าอ้ายนี่แล้วบ่ทันมีผู้ใดซื้อให้นี่
อืม
เมื่อเอื้อย ผู้ไปนะเอาอีแม่ซอน
สู้เนี่ยไปไหวไหมคอมเมซอนอันนี้อีหยังอันนี้นะของไผ่
เจ้าคือไพ่อะไร
เอาเมตา
บ้างนี่
เมตา
เอาไปท็อปเว้ย
เอานี้ไปไหวนี่เด้อของไผ่ก็ได้แล้วสู้
เออเอาขึ้นรถไปก่อนเอาขึ้นรถไปก่อน
เดี๋ยวสิลง
แล้วสุกกับเมื่อทางนั้นมันก็มาส่งเราเลยเอา
เอามาอยู่คายก่อนสู้นางลงคาย
อนาคต
ลงนางลงอะไรมาซีมเลยแม่พาซีมเลยแม่น้องหมอด
ของใครว่ามอสมึงนะ
นี่นี่นี่
ตัวนั้นมันแซ่บ
โอ้ยมึงได้เต็มรถเค็มยังซิมอยู่เว้ย
อืม
โอ้ย
โอ้โห
โหดเนาะ
หมอหามน้อยเขาบ่ลงมาขาย
อันนั้นน่ะน้องอีคูนนะกูต้องเข้าใจว่าอีคูนน่ะเป็นลูกหละ
อืมยังมีน้องชายอยู่
น้อง
นั่น
เว้ย
ยังมีน้องอีก
โอ้สัวหลายกูกินให้เบิร์ดหันจะโจ้งจะทิม
บ่
เอ้ยอ่ะ
จ้า
จากว่ามันปวกปวงมันกิน
น้องชายลูกชายหลานบ่ใช่
อืม
หวานได้ค่ะหวานหวาน
พี่น้องพี่น้องบ้านปังยังพันได้อยู่ด้วยบ้านห้อยปังบ้านห้อยปัง
โอ้หวานเนาะ
มาน้อยปังนะพี่น้องยังไม่ได้
ปลูกยังพัน
บ้านน้ำห้อยปัง
ทีมงานผู้สาว
หมด
ยังบ่ทันได้อยู่
เด้อ
หมด
พี่
มอดลงจากพัน
พันปลายใช่ไหมประมาณ
หัก
ปุ่นพี่
จังหวะได้ฝนตกใส่พอดีบ่มันจังหวะ
มันตกช่องมือไปเบิ่งมือนี่ตึง
ปีนี้ก็
อยากปลูกนะ
ตกใจเบิด
มอส
บักใหญ่เลย
ปีนี้ก็มีประ
<laughs>
หาก็เอา
ตะกี้มาแล้ว
ดำถ่ายแล้วแล้วถ่ายแล้วเหรอครับประกบ
ตัวนี้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ย
ห้าพันนะ
อยู่น้ำกันกระโทรหากันพวกซาลาเลวนี่กันนะ
ป๊าด ห้าร้อย ห้าร้อยกับจักร้อยเฮาก็
พวกมาเลย
บ่รู้รายละเอียดพี่น้องตัวนี้นะเอาเมือบ่ได้แล้ว
ท่านไปว่า
อ่ะฟังเด้อฟังเด้อคุณป้าเพิ่นสิหายขายฟังติดการขายซะจบปิดปิด
เต็ม จบแล้ว
ปิดแล้ว
จบ
ขอบ
<laughs> จบแล้วพี่น้อง
ที
จบแล้ว
ปิดการขายบอกแตงโมน้องมอ
เย้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าที่ปิดการขายให้น้องมอสเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนหนาแตงโมน้องมอสหลายๆนะป้า
ขอบคุณเบิร์ดทุกคนทุกคนที่อุดหนุน ถือว่าปิดการขายแล้ว
พิษสู้เอาของเฮือนห้าบาทนี่
เอาข่าวเพื่อสู
ไอ้ไว้หอมอุ้ม
อ๋อ
โอ้ยอีเลย
อันนี้นะ อันนี้นะเพิ่นปิดการขายแต่ว่าสองพันนะเพิ่นให้เฮา
มโนอยู่ทางหลัง
อืมคือปิดเนี่ยนี่
ขอบคุณป้ามากๆครับผม
กองนี่เพิ่นปิดแล้วแล้วก็สิ
บ่ได้แต่ขอบคุณป้าได้นี่ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน
ขอบคุณ
แม่น
ขอบคุณคุณป้าคุณคุณป้านะทุกคน
ขอบคุณเบิร์ดทุกคนทุกคนและที่ซอยน้องมอสเนาะ
โอ้ขนลุกเด้
รอบเดียวบาทเดียวเพิ่นเฮ็ดรอบท้ายห้าพันจบเลยปาดให้กินเด้อเท่าจ้อยจักบาท
หวานหวานนะ
มอสวิ่ง
หวานบ่
นี่
อืม
ข่อยละขนลุก
ยี่สามยี่
สาม
ผมกับขนลุกคือกันแบบ
สี่ ยี่สิบห้าเออเอาออก
หวานหวาน
ขนลุกยาก
ไปก่อน
เอาไปขับเนี่ย
เลยแบบ
ก็บ่คิดว่าสิเบิดไวปานนี้เนาะ
โอ้ยมาได้จักกระสอบมาใส่ใหม่
ซึ้งใจเด้
เฮ้ยจอยมาอีกเฮ้ยกระสอบมาใส่ยังเป็นเบิดของเรา
อันนี้เอาคืนไป
เอ๊ะกระสอบให้ไงนี่
เอาคืนไปนี่
ห้าลูก
แล้วสาม
ซึ้งใจซึ้งใจ
แล้วดิ
คุณป้าเพิ่นเมาแล้วให้เฮาอีกสองพันเลือกเอาโลด
ขอบคุณหลายๆ
อีกสองพัน
อ้าวเลือกเพิ่ม
บอที่เหลือก็เป็นของเฮาหั่นแหละ
โอ้ยทั้งหมด
อืม
อีกก็ตอบคุณคุณคุณป้าอีกงาม
เดี๋ยวเวลาเฮาสิไปให้ไผก็ได้ล่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง
ๆกินได้เท่าไหร่วะเนี่ยเนี่ย
บ่แม่นว่าเฮาสิได้กินผู้เดียวดอกอันนี้นะ
ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆนะคะ
แจกยายกันไปผู้ใดบ่ได้อันนั้นเนาะ
เลยปิดไข่แล้วโอ้ย
ก็สลิง
เดี๋ยวชิมด้วย
เอาเมื่อบ่ได้กันนะฮะก็ได้จักร้อยนี่นะเฮาๆน่ะบ่
หลังจากคายของโมงแล้วก็มือ
ห้าร้อย
ห้าร้อยกับกับออกไปอีกกองน้อยหนึ่งน่ะ
มาซอยอาตัดไม้ไว้
เพิ่นบอกว่าป้าเพิ่นว่าเพิ่นเมาแจก
อืม
เกี่ยวข่าวตัวมือ
เอาไว้ก่อนก็ได้เฮาเฮาสิให้ผู้ที่บ่ทันได้เด้
สมมติเกี่ยวข่าวสิ
เกี่ยวข้าวใส่
จบแล้วของเราน่ะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนทุก
รู้มาตัดไม้ให้ก่อนมืออื่นอีก
อันนั้นก็เป็นของ
ท่านนะครับ
อ้าวซอยขายหมูสุเบิด
เราหมดนะเป็นของเราหมด
เดี๋ยวอันนี้ใส่ตรง
มื้อนี้ยังมาทำก็แห้งเลย
โอ้คุณเอามาจับคอกูด้วย
อันให้ให้ให้เลือกก่อน
นะนี่เนี่ยประคำเนี่ยฟังเนี่ย
อามินเลือกครบแล้วอามิน
โอ้
ครบแล้ว
นี่นี่ประคำนี่นี่นี่ยังไม่ได้เบิดของประคำยังไร
แม่มึง
อันนี้ของเฮาครับบอก
อยู่ลูก เอาแม่เลย
พี่น้องป้องป้ายสีสรุปให้ฟัง
อย่าเฮ็ดก็เอื้อยเฮ็ดก็เอื้อย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยอดเงินที่ขายได้พี่น้อง
สิบ ปาโต
สิบเท่าใดบัดนี้สรุปออกมาเบิ่งดู สิบเท่าใด
จามโชว์ทำเถื่อ
ห้าหกเจ็ดแปด
เอาส ตั้งสยอดก่อน
เก้า
เจ้าเอ้ยเอาโทรศัพท์ไปขอช่วย
สิบ
เอา
หนึ่งหมื่นสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหกร้อยบาท
โต้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ทุกคนที่อุดหนุนเด้อจ้า
ขอบคุณ
ก็บ่คิดว่าสิได้ฮอดถึงขั้นนี้
ขอบคุณอะไรเด้อบนสุขุทุกคนเนาะ
ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน
กล่าวขอบคุณหลายๆกลับงามๆลูกกลับงามกลับใส่แตงโมนี่ลูก
มีแฮงระลำมาด้วยบ่คิดบ่ฟันว่าสิได้ห่อหนึ่งหมื่น
กลับลูกใส่แตงโม
แม่นฮอดหลักหลักหมื่นเลย
แม่นสู้ให้นะไม่สู้สิดีใจนะ
<laughs>
ท้ายมือเดียวนะ
บ่มันมันหายบ่ออก
ดีใจ
มันตื่นแห้ง
คิดว่าสิได้สำนี้อยู่บ่ละมอด
อีเพื่อนเฮา
คิดว่าสิได้ฮอดห้าพันอยู่บ่คิดว่าประมาณนี้แหละ
จะได้ทุน
ต้นละเท่าไรน่ะ
ทุนลงทุนเท่าใดมอส
ละสองล้านล้าน
มานั่งพี่มามานั่งพี่
ประมาณสี่พันทึนนั่น สี่พันห้าพัน
ก็ประมาณหาพันคนแหละ
เกิดกูจะใส่มาซองขู่วันนี้
ประมาณห้าพันน้ำมันน้ำมัน
ก็คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยก็กันเบิดนี่น่ะขายบ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดทุนพู้นแหละ
ถ้าเขาเมาที่สวนกับขายแบบนี้อันไหนราคาดีกว่ากัน
ความ
เรื่องราคาดี
โอ้ย
รถเท่าใดมอส
เอาตรงๆเลย
ที่เอาไปส่งเขาน่ะ
เรื่องขายออกแรกเรื่อง
เรื่อง
รถเท่าใด
ที่สวน
ขายน่ะบ
นี่รถ่ไถนี่
บ่ดีเท่าอะ
รถละห้าแสน
ผู้ใหญ่ใจดีซอยดอก
รถละล้านบ่
นี่นะเขาให้มันแบบถึงๆเขาซื้อมาน่ะเท่าไรก็หน่วยละสองพันกีบมึงดูเขา
หน่วยละสอง
รวม
ขึ้นไปคนเอาคนเอาน่ะมันมัน
รวมเบิดเนาะ
ห้าหน่วยสิบ
เขาขึ้นไปคนเอา
ห้าหน่วยสิบห้าบาทเนี่ยห้าลูกสิบห้าบาทกับเขา
ก็คือไล่ใส่กันเบิดหน่วยสองพันใหญ่น้อยบ่บ่สนไล่ใส่กันเบิด
สองพันนั่น
เหมาสวน
ขอบคุณมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆเบิร์ดทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อขอบคุณเบิร์ดทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
แม่นขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนที่
สามร้อยกว่าคนขอบคุณหลายๆปิดการขายเรียบร้อย
ปิด หมากโมให้น้องมอสถือว่าจบไป
ขอบคุณอันนั้นเพื่อจะเห็น
ขอบคุณที่อุดหนุนที่ช่วยซื้อให้ครอบครัวบ่าวดาวนำพี่น้องเอ้ย
มานั่งอยู่ข้างล่าง
เห็นได้เห็นได้
ขอบคุณเบิดซุผู้ซุคน
โอ้
เบิดพอดี
ขนลุกมาก
นี่
พอพอ
ได้จักรถมอดของพ่อเฒ่าโต ได้จักรถไถ
มาเด้อ
ของเขาไม่เท่า
เออ
สามรถ
แล้วก็เอาเงิน
ฮะ
ของเขาไม่เท่านะสามรถ
ที่เหลือน่ะ
สามรถไถ
สามรถเนี่ยแหละสามรถเนาะของเขาไม่เท่านะสามรถ ร่วมกันนะหกรถเบิดสวน เจ็ดรถพอดี
เขาเขาเขาซื้อหน่วย เขาซื้อหน่วยหน่วยใดอันรวมอันไล่ๆอยู่สวนใหญ่นะนะ
เขาบริสุทธิ์เป็นหน่วยเลย
เอามาโลดมา
เขาเลือกเอาบ่
เขาแบบซื้อเบิดสวน
เบิดสวนน่ะตีราคาให้เลย
เขา
ได้เท่าใดวะนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ฮอดสิบล้านอยู่ เออยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเอ็ดล้าน ใหญ่เติบ อันนี้ก็ถือว่าดีใจนำน้องมอสจบไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีอันบ่าวดาวยังบ่ทันซื้อมาเอาซอยสมองเบิดเลย
<laughs> นี่ละ นี่ จบไป แก่มาประมาณจักโมงมาฮอด
เจออกคนไปเสาเลยเจโค้งลงควงออกทางยาง
เอาไปทางใดนะมันมันทางยากก็มายากบ่
ฝนตกมันเปื้อนมันมาอย่าง
เออ โค้งออกดงควงไปทางมาทางนั้น <laughs> เพราะว่ามันบื้นหวยบ่ได้นะรถก็บ่ได้มีห้อยนะมันก็หนักสมควรในบักโม่เนี่ยมันก็
นักคึกคึก มากันจะโค้งน้ำบ่อพวกอย่างนั้นเปื้อน
ดีใจไหม
จบพี่น้องเอ้ยดีใจหลายนำน้องมอส
โอ้ยดีใจขนาดเนาะ
เฮ้ยกระเจ้ารถ
ทางนั้นกำลังคนมาส่งก็ยัง
ไปส่ง
ตกแล้วขึ้นมันขึ้นไปจังไดเฮ้ยมันก็บ่ได้แล้วแต่
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะ